ขอบพระคุณครับคุณแม่ครับ อ๋อให้มารินให้นะฮะอ่าคุณแม่ก็อยู่ใกล้ไม่ไม่ให้เองอ๋อไม่ให้โอเคไม่เอากลัวออกกล้องกลัวออกกล้องอ่า โบไปน้อยหน้าเขา ฮะ อ๋อ เออโบบอกว่าโบมาเต้นรางวัลเพียบเลยเออ
เออเออเอาเซ่เซ่เอาเซ่
แม่เขาเพิ่งไปเสริมสวยไหมเขาดูสวยเขาไปก่อน เออ ฮะมองไกลๆสวยมากมองใกล้ๆล่ะ
สวยสวย
เฮ้ยแม่เขาอย่างน้อยนะชีวิตเราต้องเจอคนจริงใจแบบนี้เออจงดีใจไว้เจอคนจริงใจอ่ะ ขอบคุณครับ หน้าเขาหวานเลยช่วงเนี้ยเออ ชีวิตเขาดีขึ้นเลยมีพกน้ำมันอะไรไม่รู้ในกระเป๋าอะ น้ำมันพลายมั้งไม่รู้ ไปโดนเขาหลอกมาไงน้ำมันอะไรไม่รู้เป็นของของขลังอะ จริงๆแล้วเป็นน้ำมันหมูใส่กระปุกนั้นโดนหลอก ครับ อวดหนูไงมันอวดหนูมันเปิดกระเป๋าบอกเนี่ยมันบูชาเนี่ยไอ้นี่น้ำมันเนี่ยเขาเอามาให้หนูถามว่าน้ำมันอะไรไม่รู้เขาให้มาของขลัง อะไรก็ขังมันไว้งั้นน่ะ ก็ต้องปลดปล่อยมันเลย ขอบคุณครับ เจอทั้งคู่ไม่ตกแล้วเหรอ อ่า มีชื่อแล้วนะ งานแต่งเหรอ งานแต่งใช่ไหมพฤศจิกา เดี๋ยวการ์ดไปนะ ยังแต่งอีกเหรอ อยู่เลยเอออยู่กินไปเลย ขอบคุณครับ อ่าไม่ต้องจำอะไรที่มันยุ่งยากอยู่กันเลยจะเหนื่อยเปล่าๆจัดงานนะต้องรับแขกอีก เจ้าบ่าวคนตะกี้ก็น่าสนใจอ่า ไม่ได้พักเลยแหละแม่คุณดูหนูวะบ่าวเอ้ย อ่าเอวขนาดนี้ไม่ได้พักละเอาละ ชาร์จขยันชาร์จจังเลยชาร์จชาร์จจังเลยขอบคุณครับแหม จ้า เอวหรือสว่านไม่รู้ควงจังเลย แหมและหน้าฟินด้วยนะกัดฟันกัดเลย การและเอาละ บอกแล้วไม่ต้องแต่งให้อยู่เลยไง ฮะ ถ้าหนูเต้นจะได้เยอะหนูเอาเท่านี้เท่านี้ก็ได้ อ่าหนูทำอย่างเขาไม่ได้จริงความสามารถเขาพิเศษมากแต่เขายังเต้นไม่หยุดเลยไหนนะเป็นโยกโยกอยู่เนี่ย มันเป็นตีนหัวใจ คนมีจังหวะ อ่า อะไรนะพี่ อารมณ์สุนทรีในเสียงเพลงอ่าชอบชอบ เดี๋ยวก็มาอีกเดี๋ยวมาอีก สนใจไหมล่ะเขาเต้นไหมเนี่ย ไม่นะแต่เราวันนี้แต่งตัวคุณหญิงเลย แต่งตัวคุณหญิงเลยแม่เต้นบีบอยอย่างเขาได้ไหม เอาเพลงมาจ้าขอบคุณครับแม่จ้า